เป็นโอกาสที่ผ่านไปแล้วแล้วเอาคืนไม่ได้ พวกเราจงดีใจนะ ที่ยังมีชีวิตอยู่และขอให้มีความสุขในการดำเนินชีวิต ให้ได้ในทุกๆวัน ชีวิตตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์ คือกฎธรรมดาสามัญของธรรมชาตินี่แหละ พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างกฎแห่งกรรมกฎอะไรต่างๆนะอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทกฎของเหตุของผลเนี่ยนะ อยู่ในนี้แหละ แต่วันนี้จะเน้นไปที่กฎไตรลักษณ์เพราะว่าอุปมาที่พระพุทธเจ้าทรงสอนเนี่ยจะเชื่อมโยงกับกฎไตรลักษณ์เพื่อให้คนในสมัยนั้นที่ท่านสอนเนี่ยเข้าใจชีวิตผ่านเรื่องราวที่ท่านยกตัวอย่างมาสอน เอานี้สั้นๆ อันนี้พวกเราเข้าใจอยู่แล้ว <laughs> คือกฎไตรลักษณ์คืออะไร กฎ3ข้อของธรรมชาติเนาะ ก็คือ 1 อนิจจัง ความไม่เที่ยง 2 ทุกขัง ความทุกข์ 3 อนัตตา อันนี้เข้าใจยากนิดนึง อนิจจังคืออะไร อนิจจังไม่เที่ยง ไม่เที่ยงไม่ได้หมายความว่าเที่ยงวันเที่ยงคืนนะ ไม่เที่ยงคือตัวจริงๆตัวคำว่าไม่เที่ยงมันหมายถึงมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นอย่างเดิมไม่ได้ พอมันเป็นอย่างเดิมไม่ได้สภาวะแบบนี้อีกมุมมองหนึ่งเขาก็เรียกว่ามันทุกขัง ทุกขังเนี่ยคือมันถูกบีบคั้นกดดันให้อยู่อย่างเดิมไม่ได้ จนนำไปสู่ความเสื่อมสลายแตกสลายในที่สุด นี่คือกฎธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นคนสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งไม่มีชีวิตก็ตกอยู่ในกฎนี้เหมือนกัน อนัตตาก็จะมาในลักษณะของการที่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย มันไม่ใช่ของเรา ควบคุมไม่ได้ uncontrollable เราไม่มีอำนาจเหนือร่างกายเราเลยว่าอย่าแก่อย่าเจ็บให้หายป่วยให้แข็งแรงเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดไป เราสั่งร่างกายเราไม่ได้ นี่คือกฎธรรมชาติ เกิดแล้วต้องถูกบีบคั้นให้แตกสลาย เป็นความจริงที่เจ็บปวดเนาะ เป็นความจริงที่เจ็บปวด ชีวิตมนุษย์อยู่แถวๆนี้ฮะ ชีวิตมนุษย์